สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากค่ะ ในช่วงนี้นะว่าระหว่างวีซ่าท่องเที่ยวกับวีซ่าเยี่ยมเยียนจะขออันไหนง่ายกว่ากันนะคะ คือโดยปกติแล้วนะคะ ในช่วงที่ไม่ได้มีสถานการณ์โควิดเนี่ยวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยก็คือจะยากกว่าอยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่บางทีคนจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเรามีคนรู้จักอยู่ที่นั่นเขาเชิญเขารับรองเขาการันตีเรามันน่าจะง่ายหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยยากกว่าวีซ่าท่องเที่ยวนะคะในช่วงปกติ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่กลับตาลปัตรนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าการที่เราเนี่ยจะไปเที่ยวต่างประเทศในช่วงสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาด เยอะๆแบบนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดูแปลกนิดนึงนะคะ แต่การที่เราจะขอวีซ่าเยี่ยมเยียนอาจจะมีผู้เชิญเป็นญาติเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าเป็นแฟนเราเป็นคู่สมรสเราอะไรแบบนี้นะคะ กลับกลายเป็นเรื่องที่ดูปกติมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขอวีซ่าท่องเที่ยวในช่วงนี้ถ้าสำหรับคนที่ไปเที่ยวจริงๆนะคะ คือไม่ได้มีคนรู้จักแล้วแบบรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอยากไปเที่ยวจริงๆ อันนี้ก็คือสามารถขอได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเตรียมตัวตอบคำถามนะคะ ค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องแสดงหลักฐานให้ชัดเจนเลยว่าทำไมเราถึงอยากจะไปเที่ยวในสถานการณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็เรามีการเตรียมตัวยังไง เรื่องของที่พักต่างๆ แล้วกลับมาเนี่ยเราก็อย่าลืมว่าตอนนี้ในเมืองไทยอะค่ะ กลับมาเราก็ยังจะต้องกักตัวนะคะ เข้า state quarantine หรือว่าอาจจะเป็นโรงแรมทางเลือกที่ทางรัฐอนุญาตนะคะ ตรงนี้เราก็จะต้องเหมือนกับมีการแจ้งให้ชัดเจนว่าเรากลับมาแล้วเรามี plan จะยังไง ไปเที่ยวกลับมาแล้วเรารู้ไหมว่าต้องกักตัว เราจะไปพักที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะสำหรับคนที่มีทางเลือกเนาะคือมีผู้เชิญนะคะ มีญาติมีคนรู้จักหรือโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าสมมติมีแฟน ก็คือสมควรที่จะยื่นเป็นแบบเยี่ยมเยียน แล้วก็ให้แฟนเชิญให้ญาติเชิญตามปกติตรงนี้มันก็จะ make sense มากกว่าสำหรับในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็คือเนาะก็คือวันนี้คือเพราะว่ามันมีหลายๆคนจะถามเข้ามากันเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้ว่าขอท่องเที่ยวหรือเยี่ยมเยียนดีนะคะสำหรับคนที่มีคนเชิญก็คือคำตอบก็คือฟันธงได้เลยนะว่าถ้ามีคนเชิญขอให้เป็นแบบว่าเยี่ยมเยียนมีคนเชิญจะดีกว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนาะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวคอยติดตามนะคะ คลิปต่อๆไปจะนำสาระดีๆมาฝากกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ